มาแล้วทุกคน สบายดีตอนเช้า ลงข้างพุ้นก็ได้ สั่งดินบล็อกมาลง จักร้อยตอนนี้ 500 เอาลงคนละข้างก็ได้ บ่ต้องใกล้ปานนั้นก็ได้ นี่ลงหว่างแถวตีนเจ้านี่ พอแล้ว พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวอันเขาเจ้าก่อ เขาเจ้าก็สิใส่หางขึ้นไป มันสิยาก นี่แหละลงหว่างตีนเจ้านี่ แหม มีแตก โตเก่าหรือโตใหม่นี่นะ โตใหม่ โอ้ย บ่แข็งแล้วขนาดนี้นะ
สูงปานนี้หมายังขึ้นมา
ว่าอยากได้โตเก่าอยู่ เบิดบ่โตเก่านะ
ยังอยู่ เที่ยวหน้า
เที่ยวหน้า บ่อยากได้โตเก่าที่ว่าอันชุดเจ้าเฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีแล้วน่ะนะ
ตัวเก่ามีอยู่
เออ เอาตัวเก่านะมาให้ข่อย
มันจังแน่น
ตากแดดตากฝนแข็งๆ นะ ก้องๆ นะ
มีหดน้ำบ่ยังแข็ง
หดน้ำเอาแข็งๆ ว่าซั่น
ทานเนาะ
โอ้ย โตอันไปเอานำเพิ่นบางก้อนนั่น โตอัน ที่ว่ามันอัน แบบว่าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วมันตากแดดตากฝนนั่นเด้ บ่ได้แตกนะ เอามานะ บ่ได้แตกจักก้อน แข็งคักอีหลี จังว่าฟ้าวสั่ง ย่านอันดินบล็อกเพิ่นเบิดว่ะ นั่นเพิ่นว่าได้โตใหม่ <laughs> เอาตัวเก่าเด้อ เอาตัวเก่าเด้อบัดนี้ ตอนนี้กำลังขนลงพี่น้อง ตอนนี้เอามา 500 ก้อนก่อน เอ๊ะ แตกไปแล้วอิฐบล็อก รุ่นนี้บ่ได้เรื่อง รุ่นนี้แตก เชิญสิได้ยิน จัก ห้องกะอัดแล้วใหม่ๆ บ่นี่ โอ้ย ว่า เออ ข้อยละว่าฟ้าวสั่ง ว่าอยากได้ตัวเก่าว่ะ เพิ่นบ่ได้อัดไว้หลายบ่
โดย ยามนี้คนงาน บ่ค่อยมา เพิ่นบ่เกี่ยวข้าว เพิ่นบ่เกี่ยว
บ่แล้ว อัดไว้แต่ช่วงยามเดือนฝน เออ
หาก็มาวันก่อน
เออ เฮาน่ะมัก เฮาน่ะมักโตเก่า โตเก่ามันแข็งคักอีหลี จักว่าสั่งนำเพิ่นน่ะ ของแนวว่าอันปีแล้วนี่นะ อันไปซื้อนำเพิ่นน่ะ เพิ่นถิ่มให้เบิ่งโลด ปังปังคักคือหยังนี่
แม่นแหละ รอบหน้าได้เกิด
เออ ก็เลยว่า โอ้ย คันแข็งปานนี้แหละสั่งนำเพิ่นว่ะ อันนี้เฮาก็ อันนี้แล้วได้ประมาณ 2-3 มื้อพี่น้อง มันก็เลยแตก บล็อกมาลงพี่น้อง 1,000 ก้อน เอ้า ตัวนี้ใส่บ่ครบเด้นี่นะ ตัวนี้ใส่แต่ห้า แตกหลาย ตัวนี้ ใส่บ่ครบหนึ่งก้อน ตัวนี้ได้ใส่แต่สี่ เอ้ย ใส่แต่ห้า ที่จริงมันต้องหก แตกพี่น้อง เพราะว่ามัน เฮาก็ผลิตได้ 3 วันเนาะ เขาเจ้าก็มาส่ง ที่บ่าวเอื้อสั่งไว้คือความหมายว่า อยากให้มันแข็งพี่น้อง คือคิดว่าเพิ่นสิเอาโตเก่าที่เพิ่นเฮ็ดไว้ตากแดดตากฝนไว้หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าพอสั่งมาแล้วเป็นโตผลิตใหม่พี่น้อง ของมันยังไม่ดี ของมันยังไม่แข็งเลย มันต้องรุ่นอันแข็งๆ เนาะเฮ้ย ต้องรุ่นแบบไอ้ผลิตไว้และกองไว้พี่น้อง ให้มันตากแดดตากฝน มันจะแข็ง แต่ว่าเฮาก็ได้รุ่นใหม่ <laughs> ผลิตใหม่ๆ ร้อนๆ สดๆ พี่น้อง มันก็เลยแตก ถามว่ามันก็สิแข็งแรงบ่พี่น้อง มันก็แข็งแรง เพราะว่านี่เด้ โตบ่าวเอื้ออันสั่งนำเพิ่นรอบก่อนนะ อันนี้นะ คือแบบเพิ่นมาส่งนะ แบบบ่แตกจักก้อนรุ่นนี้นะ แข็งแฮงคักตัวนี้ เพราะว่ารุ่นนี้เพิ่นเฮ็ดตากแดดตากฝนไว้เกือบปี มันก็แข็ง แข็งคักอีหลีพี่น้อง บ่มีแตกเลย อ่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิถ่าจ่ายเงินเนาะพี่น้องเนาะ เงินขายข้าวก็พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เงินขายข้าวบ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็ได้ซื้ออิฐบล็อกมาลง ซื้ออิฐบล็อกมาลงไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมีเงินมีหยังจั่งสิต่อ แต่ว่าฟังเบิ่งหนึ่งอยากเจาะน้ำ อยากเจาะน้ำแน่ อยากซื้ออิฐบล็อกมาไว้แน่เนาะ สองอย่าง ถ้ามีเงินเพิ่มเติมขึ้นไปอีกกะให้ช่างมาติดพี่น้อง โอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย บ่กินข้าวบ่ แล้วเอามากินไป
มากินเทิงได้
ฮะ
บ่ทันขึ้นจะมากินเทิงได้
อุ้ย บ่ทันขึ้นเจ้าคือนอน
สวัสดีจ้า
หึ บ่
จังเลี้ยว
บ่ทันขึ้นเจ้าคือนอน บ่ เจ้าคือนอนได้
นอนมีนอนคือ
เออ ไม่ต่างกันหรอก ไม่เป็นไรหรอกเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวสองเฒ่าก็สิกินข้าวซะก่อนพี่น้อง
มีแต่ขี้หมา
ขี้หมาก็กิน สิจ่งตัวนี้ไว้พี่น้อง เพราะว่าตัวนี้ยังบ่มีเงินซื้อประตู มีแต่ติดตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ห้องนอนก็พังเบิ่ง เพราะว่าประตูอีก โอ้ย หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย ประตงประตู ตัวนั้นก็ประตูห้องน้ำ ประตูห้องเข้า ประตู โอ้ย หลายอย่าง เบิดหลายหลายบาทอยู่พี่น้อง เดี๋ยวๆๆ หาเงินซะก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ช่วยเบิ่งบ่าวเอื้อบ่าวน้ำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเชียร์สองเฒ่าแหน่เด้อพี่น้อง พอได้เงินเฮ็ดเฮือน ถ้าบ่มี FC สองเฒ่าก็คือสิบ่ได้ขนาดนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง FC ก็ซ่อยเบิ่ง บ่ข้ามโฆษณาให้เฮา สอง เพิ่นก็ซื้อพงซื้อผักซ่อยเนาะ นั่นแหละ จั่งใดก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง และก็บ่ข้ามโฆษณา เป็นกำลังใจสองเฒ่าเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ได้เงินขายข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ บ่แม่นเงินอิหยังดอก ได้เงินขายข้าวก็สิเจาะน้ำกับซื้ออิฐบล็อกมาไว้ก่อนเนาะ ถ้าว่าได้เงินเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นก็สิ
ติดขึ้น
ติดขึ้นพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งก่อน
ฝาละเท่าไหร่ 2,000 บ่
หึ มันสูงขนาดนี้นะ เออ เขาเจ้าจ้างนะ ทั้งติดทั้งฉาบนะ อยู่หม่องอัน ข้อยไปเบิ่งนะ 2,500 ทั้งติดทั้งฉาบได้ อันนี้ถ้าติดเฉยๆ เนี่ย บ่รู้คือกันว่าสิเท่าใด หรือว่าเฮาสิจ้างทั้งติดทั้งฉาบบ่ แต่ว่าแล้วแต่เด้อเฮ้ย มันเงินบ่หลาย ฟังเบิ่งก่อน เฮาถามว่ามันแพงบ่พี่น้อง มันแพงอยู่ เพราะว่าคืออันเฮาบ่ได้จ้างรวดเดียวเนาะพี่น้อง เฮาค่อยเฮ็ดไปอะ เฮาเอาจ้างติด แล้วเฮาก็สิมาจ้างฉาบอีกทีหนึ่ง มันก็สิแพงเนาะ คันว่าทั้งฉาบทั้งติดนู่นนี่นั่น มันก็ราคามันก็สิลดไปอยู่ มันก็อันนี้อยู่ แต่ว่าอันนี้คือเฮาเงินบ่หลาย เฮาค่อยเฮ็ดไป ค่าช่างนู่นนี่นั่นก็เฮ็ดทีละขั้นตอน เพิ่นก็คิดๆๆๆไป มันก็แพงอยู่เนาะพี่น้อง ก็สิได้เงินเฮาบ่หลาย ค่อยเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จัก 10 ปีสิบ่แล้วบ่เฮือนนี่ก็ได้ สิบ่เฒ่าหลังก้อมก่อนบ่เฮ้ย สิได้อยู่ หึ <laughs> อ่ะ จักหน่อยจั่งมาเบิ่งอีกพี่น้อง สองเฒ่ากินข้าวซะก่อน
กินตำบักหุ่ง
รอบสอง มาส่งเติม จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนจ่ายเงินเนาะ 6,100 เนาะเฮ้ย ให้ค่าน้ำเขาเจ้าแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำในเฮาก็บ่ได้ซื้อให้เขาเจ้ากินซ้ำ น้ำกินก็บ่มีอีกพี่น้อง เอามาจี้
คันยายดำอยู่ยังว่าซื้อจักตุก
จูดต่อพี่น้อง จักสิไหม้บ่ไหม้ เป็นตาสิบ่ไหม้แท้เด้ ไปนับเบิ่งดู เธอ ไป
คันนับ
อีหยังเดี๋ยวนี้ ซื้ออิฐบล็อกมาลงพี่น้อง ตัวนี้เป็นล็อตเก่าเด้อ แต่จังว่าล็อตเก่าคือเป็นไอ้
หนึ่ง สอง สาม
เป็นตัวเก่าที่เพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้องเบิ่งนี่
แปด เก้า 10 11 12
เท่าไหร่
13
เบิ่ง ต้องยกไป ตัวเก่านี่หนักคักอีหลี
14
14 3 36 บ่
36 คูณ 14
36 คูณ 14 ได้เท่าไหร่ คูณ นี่ ตัวเก่า แข็งคักอีหลีพี่น้อง ตัวเก่านี่
มือเป็นฮอยแล้วมันก็จิ้มสัมผัสบ่ได้ 36 คูณ 14 504 ก้อน
504 ก้อนบวก 14 14 ตัวตอนนี้ตัวเก่า ตัวเก่าของเฮาเหลืออันเทคาน
518
518 บวก 499
บวก 499 1,017 ก้อน
1,017 ก้อนพี่น้อง
แตกไปนั่นดิ
แตกกะหลายพี่น้อง ที่จริงเพิ่นกะแถมมาหลายอยู่ ประมาณ 20 พู้นแหละ แต่ว่ามันแตก
อันนี้มันของเก่า มันแข็ง
เออ อันนี้ใหม่ เนี่ยใหม่ๆ เนี่ย เธอดู เนี่ยเก่า เธอดูเนี่ยเก่า เก่า เสียงดังป้องๆ เนี่ย อันเก่า อันเนี้ยใหม่เนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหม
นี่จะไปจับมันนะบึ้ง
พร้อมกับผลิตได้ 3 มื้อ
มันต้องเอาไว้โดนๆ
แม่น ก็ดีแล้วพี่น้อง อันนี้สองเฒ่านี่ก็สั่งมาไว้เพื่อที่จะ
นี่คือมัน
ให้มันแข็งเนาะ
มันสีขาวแบบนี้มันโดด มันสิหนาก่อน
ปนกันแน่ ตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวพู้นน่ะเป็นตัวใหม่เบิดเลย
ตัวนั้นได้ เอ้า
ไม่มีแตกแบบนี้
กะเพราคือมาหลายแท้
แต่ว่าเนื้อปูนก็คือว่าหลายกว่าอยู่เด้อเฮ้ย จะว่าอยู่ จะสังเกตเบิ่ง แม่นบ่
นี่มันจ่อย นี่มันหนา
ก็พอๆ กันนั่นแหละ นี่ พอๆ กัน ทำไมต้องเอาดินบล็อกอันนี้ ดินบล็อกอันนี้คือแถวบ้านเฮาเนาะ ส่วนมากก็จะมีแต่ดินบล็อกอันนี้พี่น้อง ในการก่อเฮือน คันสิไปเอาดินบล็อก
ดินจี่
ดินจี่ มันเปลืองแฮงพี่น้อง เปลืองหยัง เปลืองปูน เปลืองทราย มันก็
เกือบ 1,000 ก้อนพุ้นบ่จักนี่ เขาเจ้าดินจี่นะ
โอ้ย มันสิไปพอ อันดินจี่ก่อนะ จะว่าก้อนน้อยๆ หนึ่ง 1,000 ก้อนมันสิไปพอหลาย ต้องเป็นรถ 10 ล้อพุ้น เบิดหลายพี่น้อง คันเฮาเอาดินจี่ หรือว่าดินอัน ดินดากที่เขาเจ้าไปเผาดินนะ ส่วนมากเขาเจ้ากะมีแต่เอาดินอันนี้แหละติด หนึ่ง ประหยัดงบไปในตัว สอง ถ้าเอาตัวนั้นก็หมดเยอะ หมดเงินซื้อปูน หมดเงินซื้อทราย ของอ้ายบ่าวเอื้อนั่นเด้นะ หลังตัวนั้นพี่น้อง นี่ หลังตัวสีส้มๆ นี่ เพิ่นเบิดหลาย
อันนี้มันเก่าหรือมันใหม่อันนี้นะ
เพิ่นซื้อปูนน่ะ ซื้อปูนติดนะ โอ้ย เบิดหลายแฮง เบิดเงินหลายหมื่น แม่นอยู่อยากให้มันดีพี่น้อง แต่ว่า มันเบิดเงินหลาย เออ ที่บ่าวเอื้ออันทีแรกนะว่าอันอยากได้อันอิฐมวลเบาเนาะเฮ้ย มันหากบ่มีพี่น้อง มันมีแต่อยู่ไทย
มันเก่าเลยเนาะ
หือ มันเก่า
มันสิเป็นแมงหมดเลย
อันนี้มันใหม่นี่ มันญี่ปุ่นข่อยนี่ ปะ เมือหากินข้าวกินน้ำ คันสิออกนาก็ได้ ออกตอนบ่าย เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อพี่น้อง ในการเฮ็ดเฮือนเนาะ สั่งดินบล็อกมาลงซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คันมีเงินมีคำก็จั่งติด ตอนนี้ก็คือซื้ออุปกรณ์มาลงก่อนกับสิเจาะน้ำพี่น้อง ตัวเจาะน้ำนี่สำคัญแหละ ก็เลยว่าสิอึกซะ
จักทิศจั่งเจาะ
ฟังเบิ่งซะก่อนเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คน ละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน มันบ่ไหม้ก็สิเฮ็ดจั่งใด๋ซะเฮ้ย มันบ่ไหม้ บ่มีพื้น แล้ว บ๊ายบาย